สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะ ดูดวงหมอซีนะคะ ก็วันนี้ซีมี Pick a Deck มาให้เล่นกันนะคะทุกคน วันนี้ซีมี Pick a Deck มาให้เล่นกันนะคะ ก็วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าแฟนในอนาคตนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแฟนในอนาคตของคุณเป็นใครนะคะเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ก็วันนี้เป็น Pick a Deck นะคะ ก็มีสามกองให้เลือกนะ วันนี้เสียงซีแหบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เออช่วงนี้แบบ <coughs> อัดคลิปเยอะหรือถ่ายคลิปส่งลูกค้าเยอะมากเลย แล้วทีนี้พูดเยอะๆอะค่ะ แล้วทีนี้มันเจ็บคอเนาะ แล้วก็อากาศที่ภาคเหนือเริ่มหนาวแล้วนะคะ ตอนคืนหนาวมาก ตอนเช้าก็หนาวหนาว นะคะ เลยทำให้แบบ เออ เหมือนจะไม่สบายนะคะ ก็เลยโอเค เสียงอาจจะมีแหบๆบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะใหญ่ขึ้นอีกระดับหนึ่งสองระดับประมาณนั้นนะคะ ก็มีสามกองให้เลือกนะคะ มีกองที่หนึ่ง deck นี้นะคะ กองที่สอง deck นี้นะคะ แล้วก็กองที่สาม deck นี้นะคะ ก็แสงมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นหลังเป็นสีรุ้งพาสเทลนะคะ ทำให้มันดูทำให้ทุกข้างๆๆอะไรเงี้ย มือหรืออะไรเงี้ยจะดำนะคะ เลยอาจจะทำให้ดูดำนิดนึง แต่คือพื้นหลังสวยดีนะคะ ก็เลยโอเค เลือกมานะคะ ก็ นั่นแหละ เพื่อความสบายตาของทุกๆคนที่ดูคลิปของซีอยู่นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เกี่ยวไหมไม่รู้นะคะ ก็ โอเค ก็ซีดูดวงแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงสำหรับคนก็ได้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความบันเทิง บันเทิงไม่มี ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็เพื่อความมโนของเราๆนะคะ ก็โอเค ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแบบแม่นๆปั๊วๆนะคะ สามารถแอดไลน์หาซีได้เลยนะคะ ซีจะเขียนไว้ตรงนี้เหมือนทุกๆทีเหมือนทุกทีนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลยปะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไพ่กองที่หนึ่งเป็นไพ่บัตรทาโร่นะคะสำหรับนี้นะจ๊ะก็โอเคค่ะแฟนอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะ ว่าคุณจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาสับไพ่ก่อนนะคะ อืม สับไพ่กันก่อนนะ มาดูกันจ้าว่าเราจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ เขาคนนั้นที่เป็นแฟนใหม่ของเราอ่ะ แฟนในอนาคตของเรานะคะ เขาเป็นคนลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยนะ ได้เป็นแปดเหรียญค่ะ กองที่หนึ่งได้เป็นแปดเหรียญใบแรกนะคะ แปดเหรียญ ได้เป็น Queen of Swords นะคะ แปดเหรียญ Queen of Swords แปดเหรียญ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ได้เป็น Queen of Cups นะ โอเค ได้เป็น Magician นะคะ ขออีกใบค่ะ ได้เป็นแปดไม้นะคะ อืม ไพ่แรกได้แปดเหรียญ ไพ่ใบที่สองได้แปดไม้ โอเค ใช้ได้อยู่นะ ไพ่สวยอยู่นะคะ โอเค กองที่หนึ่ง และเดี๋ยวเซียเปิดไพ่ <coughs> ข้างล่างนี้นะคะ เป็นไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แล้วเรามาอ่านทีเดียวเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ Strength นะคะ ได้เป็น Strength นะคะ ใบแรก ใบแรกได้เป็น Strength ใบที่สองได้เป็น The Moon Strength The Moon แล้วก็ได้เป็น Nine of Cups นะคะ โอเค ได้เป็น Queen of Wands นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ อุ๊ย ไพ่สวยนะ ไพ่สวยมาก ซีชอบมากเลยอะ สำหรับนี้คือแบบแรกๆก็คือไม่ได้ดึงดูดนะ คือซื้อมาไปงั้นแหละ แต่ก็คือไม่คิดว่า <laughs> จะชอบเบอร์นี้ คือชอบหน้าไพ่มาก นะคะ แล้วก็ได้เป็น Two of Pentacles นะคะ โอเค เราได้ไพ่ตามนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวซีขอเลื่อนกล้องนิดนึงแล้วกัน ต้องเลื่อนนิดนึงป่ะ แป๊บนึงนะ นึงนะคะ ซีขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็มีแปดเหรียญ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ Magician แล้วก็แปดไม้ โอเค ในที่นี้นะคะ บางคนสามารถแฟนคนต่อไปนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติในที่นี้จะเป็นต่างชาติโซนโซนเอเชียนะคะ อาจจะไม่ใช่ฝรั่งเนาะ อาจจะเป็นโซนเอเชียนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนไทยมีเชื้อสายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนไทยล้วนๆ คนไทยแท้ๆเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าคนนี้เขาจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อ่ามีแบบเขาเรียกว่ามีเหมือนกับว่าเป็นคนที่ถ้าหนึ่งนะ Queen of Swords ใช่ไหมคนนี้ก็จะดูเป็นคนแบบดุดุดูเป็นคนเท่ๆไปเลย ก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่ดูอ่อนหวาน ดูเป็นคนที่ดูแบบนุ่มนวลดูแบบนุ่มๆอะไรเงี้ยนะคะ ผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายก็สามารถมีความเป็นผู้หญิงสูงอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ไม่ใช่กระเทยไม่ใช่ตุ๊ดนะไม่ใช่นะคะ ทุกคนก็คือเป็นผู้ชายที่แบบเออพูดน้อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี passion ในตัวเองค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เวลาเขารักใครนะเขาก็จะรัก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 เนี่ยรักแบบไม่มีเบื่อเลยนะคะ รักแบบไม่มีเบื่อรักแบบรักแบบไม่เผื่อใจอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายนะคะ แต่ก็มีความมีบางครั้งที่ ปากไม่ตรงกับใจนะคะ บางครั้งก็แบบปากไม่ตรงกับใจตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซีมองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดพูดนะคะ เป็นคนพูดเก่ง พูดแล้วคนสามารถคล้อยตามได้อะไรเงี้ยนะคะเป็นคนที่แบบพูดจาแล้วแบบเฮ้ยน่าฟังอ่ะพูดจาแล้วดูดีอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความมีความเขาเรียกว่ามีความพยายามมีความทะเยอทะยานสูงนะคะคนคนนี้นะหน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆนะคะหน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆถามว่าเจ้าชู้ไหมไม่ค่ะคนคนนี้ไม่ค่อยมีเจ้าไม่ค่อยเจ้าชู้นะคะไม่ค่อยเจ้าชู้หรืออาจจะไม่เจ้าชู้เลยแต่ก็คือเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาจะเป็นแนวเหมือนกับว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะคนอื่นเลยมองว่าเฮ้ยคนนี้ต้องเจ้าชู้แน่ๆอะไรเงี้ยทั้งที่เขาไม่ได้เจ้าชู้นะคะแล้วก็ แนวโน้มความสัมพันธ์นะมี Strength the Moon นะครับนะคะ Queen of Wands นะคะแล้วก็ Two of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในสถานการณ์แรกๆอาจจะมีความคลุมเครือนะคะไม่ชัดเจนนะคะอาจจะต้องคุยกันไปเรื่อยๆค่อยๆศึกษาดูใจกันไปแบบไม่รีบร้อนนะคะเราอย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะเขาเหมือนแบบต้องการความสัมพันธ์ระยะยาวอย่างที่บอกเขาเวลาเขารักใครเขารักจริงแล้วก็อยากจะแต่งงานกับคนคนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขาจะคบกับใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็นานนะคะอืมมันเป็นข้อดีนะ ใครๆเขาต้องการความสัมพันธ์ระยะระยะยาวหรือเปล่าคะไม่มีใครต้องการความสัมพันธ์ระยะสั้นหรอกจริงๆจริงไหมล่ะอืมประมาณนั้นนะคะแล้วก็ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรานะคะอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่มี passion เห็นไหมมีแปดเหรียญนะคะเป็นคนที่มี passion มีสิ่งที่เขาต้องทำมีสิ่งที่เขาต้องโฟกัสค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ถามว่าเขารักเราไหมเขารักเราแน่ๆแหละแล้วก็เขาให้ความแบบชัดเจนกับเรานะแต่คือเหมือนกับว่าตัวเราเองอาจจะมองเขาไม่ชัดว่าเขาแบบชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นแบบชัดเจนในแบบของเขาคือมันมากแล้วอะแต่สำหรับเรามันแบบมันน้อยอะอืมแต่ก็คือเขาให้แต่สิ่งดีๆกับเรานะคะแล้วก็ จริงๆแล้วเราอย่าซีเรียสอย่าคิดมากนะเพราะซีมองว่าสองเหรียญขึ้นมาเนี่ยตัวเราเองอาจจะบางครั้งก็แบบเฮ้ยเหนื่อยอะแบบ ไม่ไปต่อดีไหมไม่ไปต่อได้ป่ะอะไรประมาณนั้นอะนะคะพยายามใช้ เหตุผลเยอะๆนะคะกับคนคนนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของซีด้วยนะคะก็โอเคสำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะก็เป็นกองนี้โอ๊ยถ้ามีนี่นะคะพอดีว่าตอนแรกซีจะทาสีเล็บด้วยตัวเองแล้วทีนี้ ทาเลอะไปหน่อยแล้วทีนี้เช็ดออกก็เลยไม่ออกหลอกได้แค่นี้นะคะก็เลย เป็นแบบนี้เลยน่าเกลียดมากแม่นะคะก็กองที่สองนะคะเรามาดูกันนะคะว่าแฟนอนาคตของคุณนะคะเขาเป็นใครมีลักษณะแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาสับไพ่กันก่อน สับไพ่กันก่อนเนาะ สับไพ่กันก่อนนะคะ มาสับไพ่กันนะจ๊ะ โอเค ไพ่อะไรออกมาเอ่ย ได้เป็น อุ้ยสองใบเลยอะได้เป็น The Magician นะคะ แล้วก็ได้เป็น The Empress อืม The Magician The Empress นะคะ The Magician The Empress แล้วได้อะไรอีกคะ ได้เป็น Two of Pentacles นะคะ ได้เป็น Two of Pentacles นะ แล้วก็ได้เป็น The Death นะคะ Death โอเคขออีกใบค่ะ ได้เป็น The Devil โอเค คนนี้คือลักษณะของคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเราในอนาคตนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อที่และแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นแบบแบบไหนนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนนะคะ ได้เป็น The Lover แต่เมื่อกี้ไพ่นี้ลงมาก่อนได้เป็น The High Priestess นะคะ ได้เป็น The High Priestess นะคะ แล้วก็ได้เป็น The Lover High Priestess The Lover แล้วก็ได้เป็นอะไรอีก Two of Swords นะคะ Two of Swords ได้เป็น The Hangman นะคะ The Hangman แล้วได้อะไรอีกจ๊ะ ขอใบสุดท้ายหน่อยค่ะ ใบสุดท้ายได้เป็นอะไร เดี๋ยวดูซิ ได้เป็น Five of Cups นะคะ โอเค ลักษณะของคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ สิ่งที่สัมผัสได้เลยจากไพ่เนี่ย เดี๋ยวนะจีขอปรับไพ่ปรับหน้าจอลงนิดนึงจะได้เห็นเนาะ อืม โอเค สิ่งที่เห็นจากไพ่เลยก็คือคนคนนี้นะคะ เขามีอาจอาจจะมีแนวโน้มนะคะ ว่าคนคนนี้จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่เป็นชาวเอเชียหรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นลูกครึ่งนะคะ หรืออาจจะมีเป็นบ้านที่มีเชื้อสาย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่คนต่างชาติเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนไทยต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะ โอเค คนคนนี้นะคะ จะเป็นอย่างที่บอกไปนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ใช่ไหม แล้วก็ คนคนนี้มีแนวโน้มนะคะ ที่จะ เป็นคนที่อ่า มีแรงดึงดูดนะคะ มีแรงดึงดูดเข้า มีแรงดึงดูดเรียกเราเข้าไปหาใกล้ๆอะไรเงี้ย มีแรงดึงดูดนะคะ ตรงนั้นคือเขาจะมีแรงดึงดูดเรานะคะ แล้วก็คุณสองคนอาจจะมีความแบบ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอะรู้สึกชอบเขาตั้งแต่แรกเห็นเลย คนคนนี้เป็นคนที่แบบพูดจาดีมีเสน่ห์มากๆ แต่ก็เป็นคนที่เดาใจยากเช่นกันค่ะ เขาเป็นคนที่เดาใจยากเช่นกัน ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่กันแน่อะไรเงี้ยนะคะ คือเราจะไม่รู้เลยว่า เฮ้ย คนนี้เขาคิดอะไรกับเรากันแน่นะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะที่มองว่าเขาคนนี้เป็นคนมีอดีตค่ะ ในความรักเขาอาจจะเคยเจ็บกับความรักมา เคยมีอดีตมาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะ สูงค่ะ สูงนะคะ ผิวขาวนะคะ แต่ก็เป็นคนรูปร่างสมส่วนนะคะ ไม่ไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอมสมส่วนกับตัวเองค่ะ แล้วก็ซีมองว่าคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่การเรียนหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะ ถ้าไม่ใช่คนนี้ถ้าไม่ใช่เจ้าของ ไม่ได้ตัวเองไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นนายตัวเองหรือว่าเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นคนที่ตำแหน่งสูงๆนะคนนี้เขาจะทำงานเป็นพวกหมออะไรเงี้ยหมอได้ทุกอย่างเลยหมอศัลยกรรมหมอหมอหมอสัตว์หมออะไรเงี้ยเป็นหมอนะคะมีความเป็นหมอหรือว่าอาจจะเป็นทหารตำรวจอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ซีมองว่าคนคนนี้นะคะอุ้ย เมื่อกี้ใครเห็นได้ยินเสียงตีตียุงบ้าง โอเคค่ะ แล้วก็ต่อนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะซีมองว่าคุณสองคนแนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะคลุมเครือค่ะ หรือว่าอีกคนนึงอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกคนนึงอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้ว หรือ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยแสดงว่าเขารู้สึกยังไงกับเราหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ซีมองว่าคุณสองคนชอบกันรักกันนะคะ คุณสองคนอาจจะเจอกันจากสื่อออนไลน์โลกโซเชียลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยู่เฉยๆเราจะไม่ได้เจอกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็ซีมองว่าคุณสองคนอ่ะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่อาจจะไม่ได้ชอบเราตั้งแต่แรกเห็น อืมเขาไม่ได้ชอบเราตั้งแต่แรกเห็นเราอ่ะ เราอ่ะอาจจะไม่ได้ตรงสเปคเขานะคะ แต่เขาอ่ะตรงสเปคเราอะไรเงี้ย เห็นปุ๊บรู้สึกชอบปั๊บอะไรเงี้ย แต่คือเขาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกับเรานะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่มีอดีตอย่างที่บอกไปเห็นไหม Death กับ Hanged Man ตำแหน่งเดียวกันเลยไหมเขามีอดีตนะคะทำให้เขาแบบเออรักคนยากนะคะ กว่าเขาจะยอมชอบใครสักคนหรืออะไรเงี้ย คือเขาแบบต้องแบบถี่ถ้วนก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องซีด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องซีด้วยนะ ก็ดูดวงส่วนตัวทักไลน์ซีได้เลยนะคะ ก็โอเคสวัสดีไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เป็นไพ่ The Light Sea Tarot นะคะ ก็อันนี้ซีตอนแรกอะซีหายไปมาไปแบบจะทา ทาเล็บด้วยตัวเองหรืออะไรเงี้ยนะคะ กันเดินแบบว่า <laughs> ทาเละนิดนึงก็เลยอยากจะล้างออกก็ไม่หมดนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ เนาะ มาสับไพ่กันค่ะ มาสับไพ่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขานะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาสับไพ่กันนะคะ ว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ได้เป็นเก้าถ้วยนะคะ ใบแรกได้เป็นเก้าถ้วยนะคะ ใบแรกเราได้เป็นเก้าถ้วย ใบแรกได้เก้าถ้วยนะคะ ใบที่สองได้เป็น The Hierophant นะคะ แล้วก็ได้เป็น Justice นะคะ โอเค ใบที่สี่ค่ะ ได้เป็น Seven of Pentacles นะคะ เดี๋ยวขอไพ่ใบสุดท้ายนิดนึงนะคะ เราดูลักษณะของเขากัน ลักษณะที่ใส่ใส่ ภายนอกใจคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เป็น Three of Swords โอเคค่ะ โอเคค่ะ อุ๊ย กล้อง มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ ได้เป็น The Sun ค่ะ ได้เป็น The Sun นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวซีขอเลื่อนกล้องนิดนึง เอ๊ะเอ๊ะโอเค ได้เป็น The Sun นะคะ แล้วก็ได้เป็น King of เอ้ย Knight of Cup นะคะ The Sun Knight of Cup นะ ได้เป็น Five of Swords นะคะ แล้วก็ได้เป็น Six of Wands นะคะ ได้เป็น Four of Swords นะคะ โอเค เราได้ไพ่ตามนี้เนาะ โอเคค่ะ ลักษณะนะคะ คนคนนี้นะ ที่มองว่าคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเคยมีอดีตในเรื่องของความรักมานะคะ เขาอาจจะเคยเจ็บเคยอะไรอย่างนี้มานะคะ หรือว่าในบางกรณีเขาอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นแล้วก็ซีมองว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในศีลธรรมนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนดีในระดับโคตรนะ <laughs> เป็นคนดีมากค่ะ แล้วก็คนนี้เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ เจ้าระเบียบมีความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีสังคมมีเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเพื่อนนะคะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะ เก้าถ้วยเห็นไหม แล้วมี Three of Swords ขึ้นมาเนี่ย สามดาบนะคะ เขามีอดีตกับความรักนะคะ ทำให้เขาแบบระแวงคนนะคะ เวลาเขาจะมีแฟนหรือเขาจะคุยกับใครเนี่ย คือเขาค่อนข้างที่จะขี้ระแวงค่ะ อาจจะไว้ใจคนยากนะคะ อาจจะเพราะว่าเคยเจ็บมาไง เคยโดนหลอกเนี่ย ทำให้เขาแบบไว้ใจคนยากนะคะ ถามว่าหน้าตาเป็นยังไง ซีมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าจะอายุเยอะกว่าเรานะ จากเก้าถ้วยขึ้นมาเขาน่าจะอายุเยอะกว่าเรานะคะ แล้วก็สมส่วนค่ะ ไม่อ้วนไม่ผอมนะคะ แล้วก็ไม่สูงไม่เตี้ยรูปร่างสันทัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ซีมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในศีลธรรมอย่างที่บอกไปนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือถ้าเป็นชาวต่างชาติอาจจะชอบเข้าแบบ คือเหมือนกับว่าชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในศีลธรรมอ่ะ เออ เป็นคนค่อนข้างที่จะดีจัดๆเลยอะนะคะ แล้วก็นะซีมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ ได้ไพ่ด้านล่างนี้นะ ได้เป็น The Sun เห็นไหม Nine of Cups นะคะ แล้วก็ Five of Swords หกไม้ แล้วก็สี่ดาบ ความสัมพันธ์ของทุกคนนะคะ ซีบอกได้เลยว่าไม่มีใครแบบหวานหยดเรียบเรียบไปหมดอะไรเงี้ยไม่มีหรอกค่ะ แต่ซีมองว่าคุณกับเขาอะความรู้สึกตรงกัน คุณกับเขาค่อนข้างที่จะชอบกัน รู้สึกถูกใจกันมากๆ รู้สึกแบบเออสนใจในอีกคนมากๆนะคะ แต่ก็มีความต่างที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นเรื่องภาษาไหม เรื่องการพูดการจา หรืออาจจะเรื่องนิสัย หรือว่ามันมีความต่างของอายุไง มันเลยทำให้แบบคุณกับเขาอาจเขาอาจจะหัวโบราณ หรืออาจจะเป็นคุณหัวโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอออาจจะไม่ทันกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนค่อนข้างที่จะช้านะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไม่ค่อยรีบนะคะ มันมีหกไม้เห็นไหม คุณสองคนจะไม่ค่อยรีบนะคะ อาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอาแบบช้าๆไล่พาเล่มงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันมี Four of Swords ขึ้นมาเห็นไหม มันจะมีคนใดคนหนึ่งค่อนข้างที่จะคิดมากอาจจะเป็นตัวเขานะคะ เพราะว่าเขาแบบเคยเจ็บมาเห็นไหมหรืออาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะระแวงค่ะ กลัวค่ะว่าอีกคนนึงแบบเฮ้ยจะแบบไปมีคนอื่นไหมหรือว่าจะไปมีใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีความกลัวมีความเออแบบ คิดมากอยู่ในนั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ก็แฟนคนแพของคุณจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซีด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกับช่องซีด้วยนะ ก็โอเคค่ะสำหรับนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูดวงส่วนตัวทักไลน์ซีได้เลยนะทุกคนบายบุย